ทยอพทาธาเวสตินายกาสเพปเเทิตาไมยหังมาทะเกเตโมเนสรเสเสปเทติตัวไมหัางพธทธาโมธาวิโลจเนสังขปเทติตโตไมหังโุเรสาพคุนา กรโหทะเยเมอนุรตอสเรโปรตอจทาเคนแนกอนทานยอเป็นทิพาขาดสเมหมอคขานลานดจาวะมักแยทาเนสวาแแมหังอาสงอานันทารโรก सपच पाक समाने निर्भो न आङ्कुल मारो च उपालनवले धेरा पाचयिमेकमसे महाधेरा विचिता सेति महा าเิตวันตาเชินารสาชาลันตาเสลเตเจนะอังคามังเกสสันเตตารตนาปุระตุลาสิทาเคเนเมตัสุนตะกังทัชังคังปัจจโตอาสิวาเมอังกุลิมาลกังขันธมวรปะเรตันจะอ

ยานโตอนันตาเชนนาเตชสาวัสโตเมสเกเจนะสัทธาสัพพุตตปัญชเรชินปัญชระมาชามิวิหารตังมาเหตเลสัทธาปาเลนตุมาสัพเพเตมหาปุริสาสภาเอเจวะมัโตสโสตสุ ราคอนเนาโนภาเวนะจิตปาทวธรรมาโนภาเวนะจิตาริสังโคสังฆานุภาเวนะจิตันตรายโยสาธามาโนภาวะปาลิตตจาราเมเชนปัญชเร